สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ค่ำคืนนี้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับ ใน week รองสุดท้ายของการแข่งขันในฤดูนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่วันนี้จะเตะนัดที่ สามสิบเจ็ด กันเป็นแถวเลย มาถึงคู่ของเราดีกว่า วันนี้ครับเรามีคิวเตะตอน ห้าทุ่มครึ่งก็ดึกหน่อยนะครับ ดึกหน่อย Arsenal ครับต้องยกพลไปเยือน นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่ซิตี้กราวนะครับ จากชื่อชั้น <laughs> ชื่อชั้นเนี่ยต้องบอกว่า ค่อนข้างจะห่าง ฟอร์มค่อนข้างจะห่างกันนะครับ แต่ แต่ต้องใช้คำว่าแต่นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับณตอนนี้มีอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งแล้ว สามสิบหก แต้มเอ่อสามสิบหก นัด มี สามสิบสี่ แต้มนะครับ วันนี้ วันนี้ถ้านอตติงแฮมฟอเรสต์ ชนะ Arsenal ได้ด้วยการเก็บ สาม แต้มได้ จะการันตีในการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน ทำให้แมตช์นี้ มีความหมายอย่างยิ่งยวด ของทั้งสองทีมนะครับ Arsenal เองวันนี้เราจะเตะแมตช์ที่ สามสิบเจ็ด ตอนนี้มีแต้มห่างจากแมนซิตี้อยู่ สี่ แต้มนะครับ ซิตี้มี แปดสิบห้า เรามีอยู่ แปดสิบเอ็ด วันนี้ชนะก็จะกระชับช่องว่างเข้ามาอีกนิด <laughs> กระชับช่องว่างเข้ามาอีกนิดหนึ่งเพราะพรุ่งนี้แมนซิตี้จะเตะกับเชลซีนะครับ วันนี้ถ้าเผื่อเราชนะก็จะกระชับช่องว่างไปเหลือ หนึ่ง แต้มนะแต่แข่งมากกว่า สอง แมตช์แม้ความหวังโอกาสลุ้นแชมป์มันจะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ใน สื่อต่างๆเนี่ย ให้โอกาสแมนซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับแมนซิตี้มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสคว้า เอฟ เอ คัพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสคว้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับอินเตอร์มิลานก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในพรีเมียร์ลีกเขาให้ไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ยังมีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เตะให้สนุกครับแต่ว่าวันนี้ ความหมายมันมีทั้งสองทีมเราก็ต้องการวันนี้ถ้าเราแพ้อ่าถ้าเราแพ้นะครับวันนี้ถ้าเราแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ ก็ คว้าที่สองแน่นอน <laughs> แน่นอนแล้วนะตอนนี้มันที่สองอยู่ในมือแล้วแต่ถ้าเผื่อวันนี้แพ้ก็คว้าที่สองแน่นอน <laughs> ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เองต้องการชัยชนะเราเจอกันในแมตช์แรกเราชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับที่เอมิเรตส์แต่ว่า แมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญสำหรับ ดูแล้ว นอตติงแฮมฟอเรสต์มีความต้องการมากกว่า <laughs> ความต้องการมากกว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้มี สามสิบสี่ ครับอันดับ สิบเจ็ด สิบแปด มี สามสิบสอง สามสิบเอ็ด แล้วก็เลสเตอร์มี สามสิบ วันนี้ถ้าเขาชนะได้เขาจะเป็น สามสิบเจ็ด แต้มอ่าโอกาส แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในการการันตีอยู่แล้วเพราะนั้นวันนี้ Arsenal เจอศึกหนักอย่างแน่นอนนะเจอศึกหนักอย่างแน่นอนฟอเรสต์เองเนี่ย ผลงานช่วงหลังถือว่าโอเคโดยเฉพาะ สี่ห้าแมตช์หลังนะครับ ชนะไบรตัน สามหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ชนะเซาท์แฮมป์ตัน สี่สาม และล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับ เชลซีได้สองประตูต่อสองเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ความหวังก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับส่วน Arsenal เราก็ต้องยอมรับว่าเป๋ไปเป๋มานะเสมอเซาท์แฮมป์ตัน สามสาม แพ้แมนซิตี้ สี่หนึ่ง นะครับกลับมาชนะเชลซี สามหนึ่ง ทำทำได้จะดีขึ้นบุกไปชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ สุดท้ายล่าสุดแพ้ในบ้านตัวเองต่อไบรตัน สามประตูต่อศูนย์ซะอย่างนั้นนะโยนทุกอย่างกลับไปให้แมนซิตี้หมดเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ตัวผู้เล่นนะตอนนี้ ลูกทีมของตัวของพี่สตีฟคูเปอร์เนี่ย พูดตรงๆนะผมถ้าเกิดใครได้ดูใครได้ดู อี พี แรกๆหลังจากที่ Nottingham Forest ขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยผมเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ Nottingham Forest อยากให้อยู่รอด ทีมเก่าๆทีมคลาสสิกพวกนี้อยากให้อยู่รอด Nottingham Forest นะ Southampton เนี่ยแต่ Southampton เนี่ย bye bye แน่ๆแล้วนะครับ แต่ Nottingham Forest ตอนนี้ตัวเจ็บเพียบเลย <laughs> ตัวเจ็บ โอ้โหเป็นสิบเลยอะนะครับ Arsenal เรา จากการสัมภาษณ์ล่าสุดของพี่มิเกล อาร์เตต้านะครับ เราจะไม่มีโอเล็กซานเดอร์ชีเชนโกแน่นอนเราจะไม่มีกาเบรียลมาเตลี่แน่นอน นักเตะของเราที่คาดว่าจะลงสนามนะน่าจะเป็นผู้รักษาประตูอารอน แรมเดลอารอน แรมเดลมีมีโอกาสที่ทำสถิตินะครับลงครบทุกแมตช์ในพรีเมียร์ลีกนะเดี๋ยวมีสถิติบอกต่อจากซีแมนกับเลมันหรืออะไรกับเชสซี่เดี๋ยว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 ช่วงท้ายมีสถิติให้ ผู้รักษาประตูเป็นอารอน แรมเดลครับอ่าแบ็คขวาน่าจะเป็นเบนไวท์ คู่กลางได้เป็นบากันเยสจับคู่กับอ่าเควิออทางซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของเคแลนเทนี่นะครับ กองกลางจอร์จินโยปาเตอ่าจอร์จินโยพี่กนิชชาก้าแล้วก็กัปตันโอเอกาก็คงเป็นสามประสาน แผงหน้าเนี่ย เรโดทอสซานะครับน่าจะลงแทนน่าจะลงแทนตำแหน่งของกาเบรียลมาเตลี่บูโยซาก้าทางขวาแล้วก็กาเบรียลเจซุสทางซ้าย ก็เป็นนักเตะชุดเดิมนะครับก็ต้องดูว่า ความกระหาย นะความกระหายยังมีอยู่หรือไม่อ่ายังมีอยู่ไม่ เพราะว่าอยู่ๆตัวเองก็ช็อตเองนะทั้งทีมก็ช็อตเองพี่เบนโกต้าก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็รู้สึก ขอโทษแล้วก็ผิดหวังที่ผลงานทีมเป็นอย่างนี้นะครับพูดง่ายๆคือทนแรงกดดันทนแรงเสียดสีไม่ได้นั่นเองก็เลยทำให้ฟอร์มออกมาเป็นอย่างนี้ วันนี้เราจะเจอ การวิ่งสู้ฟัดการสู้ลืมตายแล้วก็เสียงเชียร์ของแฟนๆของเจ้าป่าแน่ๆนะ ทางฝ่าย นอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้ก็น่าจะได้เป็นเคเรนาวาสครับเป็นผู้รักษาประตูเป็นนิเทศเป็นฟิลิเป้และเป็นวอลเลลน่าจะเป็นสามแผงหลังนะครับเป็นอูริเยแมงกาล่าดานิโลโรดี้นะครับเป็นแผงกลาง ไลอันเยเต้แล้วก็เป็นมอร์แกนกิฟไว้เนี่ยโอ้โหกิฟไว้ตอนนี้ช่วงนี้ฟอร์มหลังๆนี่ฟอร์มดีแล้วก็แล้วก็ไทโวอโวนิยี่ก็น่าจะเป็นหน้าเป้า อ่า ถ้าไม่นับ ไม่นับอ่าอะไรดี ถ้านับชื่อชั้นถ้านับอ่าองค์ประกอบโดยรวมทีมสภาพนักเตะชื่อชั้น กุนซือ ต้องบอกว่า Arsenal เนี่ย เป็นต่อเยอะนะครับเป็นต่อเยอะแล้วก็ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างเทียบกันนะ เหนือกว่าแต่ว่าวันนี้วันนี้ด้วยแรง ผมว่าแรงใช้คำว่าอะไรดี แรงที่ต้องการสามแต้มอ่ะ แมนซิตี้อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้ มีสูงกว่าเราแน่นอนนะครับแล้วก็เขาต้องการสามแต้มเพื่ออยากจะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้น วันนี้เราเจอเกมหนักแน่นอนครับเจอเกมหนักไล่บี้กูรูทั้งหลายบอกว่าโอ้ฟอเรสต์ไม่น่าที่จะเอาชนะ Arsenal ได้ นะครับ แต่ว่าฟุตบอลอะไรๆมันเกิดขึ้นได้เราก็เชียร์ทีมรักแล้วแหละแต่ว่า วันนี้เจอฟอเรสต์ <laughs> ด้วยสภาพที่เขาต้องการอย่างนี้ครับ แผงกลางตอนนี้ของฟอเรสต์ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็มอร์แกนกิฟไว้เนี่ยเป็นตัวป่วนมากเลยวันนั้นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราเสียสมาธิ เราถ้าลงไปแบบ เเล่นๆไปให้จบแบต <laughs> ก็ลำบากนะแต่ถ้าเผื่อพี่มิเกลต้า สั่งลูกทีมปลุกจิตปลุกใจลูกทีมว่าเอออีกสองแมตช์ที่เหลือเนี่ย จะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการอขอบคุณและเป็นการตอบแทนแฟนบอลนะครับ เราก็อาจจะเห็น Arsenal ใน ร่างของ ในช่วงของครึ่งครึ่งฤดูกาลแรกกับต้นฤดูกับกับต้นครึ่งหลังนะครับเราอาจจะเห็นฟอร์มแบบนั้นอีกนะก็ต้องดูว่าหัวจิตหัวใจของ นักเตะ Arsenal เป็นยังไงนะครับ เอาตัวรอดได้ไหมก็น่าจะได้นะแต่ว่าโอกาสพลิกมีผมบอกเลยบอกว่าโอกาสพลิกมีเพราะสภาพของนักเตะของเราสภาพจิตใจไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่รู้เป็นยังไงวันนี้ครับถ้าเราชนะเราก็สามารถที่จะยืดอายุ ต่อไปได้อีกนิดนึงแต่ถ้าวันนี้แพ้ก็จบเลย ถ้าวันนี้แพ้จบเลยผลการแข่งขันพรุ่งนี้ของแมนซิตี้กับเชลซีไม่มีความหมายเลยทันทีนะครับเพราะแต้มก็จะอยู่ที่สี่แต้มแล้วเขายังเหลือแมตช์ยังสามแมตช์เพราะนั้นถ้าเราต้องการที่จะรักษาโอกาสได้ วันนี้เราต้องชนะนะครับเพื่อที่จะ ยืดอายุ <laughs> ออกไปอีกนิดนึงนะก็อย่างบอกครับฟุตบอลมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะก็ ประมาณนี้ส่วนคู่อื่นครับคู่เย็นวันนี้เลยเนี่ย น็อตท็อตแนมฮอสเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของผึ้งน้อยอาละวาดเบรนท์ฟอร์ดนะ ด้วยความหวังที่ยังอยากจะเกาะกลุ่มไปเตะยูโรปาลีกหรือว่าแชมเปี้ยนลีกแต่แชมเปี้ยนลีกดูยากก็นะสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเบรนท์ฟอร์ดเองก็ สบายๆนะไม่ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอฟ ซี บอร์นมัธครับกับแมนยูอ่าคู่นี้มีความหมายมากๆนะคู่นี้มีความหมายมากๆบอร์นมัธเองครับสถานการณ์ตอนนี้เตะแบบชิลๆแล้วรอแต่รอพักร้อนแล้วนะรอที่จะไปแบบพักร้อนแล้วเพราะว่า เหมือนกับไม่ค่อยมีไม่มีไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับ ลูกทีมของอ่าแกรี่โอนิลตอนนี้สบายๆอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางนะแล้วก็ เตะเพื่อให้จบฤดูกาลเอางี้ดีกว่า พูดแบบง่ายๆเลยเตะเพื่อให้จบฤดูกาลแต่แมนยูครับยังจะต้อง เตะเพื่อจะเอาสามแต้มในการที่จะ คว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกเพราะตอนนี้นิวคาสเซิลน่ะฉีกห่างไปแล้ว สามแต้มนะครับฉีกห่างไปแล้วสามแต้มอ่าแล้วลูกได้เสียของนิวคาสเซิลเนี่ยโคตรดีเลยบวกไปสามสิบห้าต่อแมนยูบวกแค่สิบนะไหนจะพี่ๆลิเวอร์พูล จี้มาติดตูดอีกวันนี้วันนี้นะครับถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อวันนี้แมนยูชนะจะฉีกหนีไป จากลิเวอร์พูลเป็นห้าแต้มและเหลืออีกสองแมตช์ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะครับแมนยูยังต้องการแต้มนะครับก็น่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าจะสนุกนะครับฟูแล่มกับคริสตัลพาเลซเตะแบบให้ครบโปรแกรมครับไม่มีอะไรแน่นอนสบายๆสำหรับคู่นี้นะ ลิเวอร์พูลครับกับแอสตันวิลล่านี่เป็นเป็นในรอบหลายๆหลายๆแมตช์นะมั้งที่ลิเวอร์พูลแข่งพร้อมกับแมนยูนะแมนลิเวอร์พูลจะเปิดบ้าน ตอนรับกับอย่างแอสตันวิลล่าดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่าฟอร์มของ ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปโอ้โหตอนนี้กำลังแรงมากศึกชนะมา เจ็ดแปด นัดติดนะนะแล้วเจอกับแอสตันวิลล่าก็สบายๆแล้วนะครับแอสตันวิลล่าก็มีลุ้นเล็กๆต้องใช้คำว่าลุ้นเล็กๆสำหรับที่ จะไปยูโรปาลีกคอนเฟอเรนซ์อ่ะยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกมีลุ้นเล็กๆเท่านั้นเองก็รอให้สเปอร์พลาดส่วน ลิเวอร์พูลเองครับต้องการที่จะเกาะติด ต้องการที่จะเกาะติด อันดับห้าไปก่อนนะตอนนี้นะแล้วก็รอดูผลสำหรับแมนยู <laughs> รอดูผลสำหรับแมนยูวันนี้ถ้าแมนยูพลาด ถ้าแมนยูพลาดแต่แมนยูวันนี้จะเตะแมตช์ที่สามสิบหกนะครับ ลิเวอร์พูลวันนี้จะเตะที่ที่สามสิบเจ็ดถ้าแมนยูพลาดและลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลจะกลับไปนำสองแต้มโอ้โหก็จะเป็นการบี้กันระหว่างทีมใหญ่เพื่อจะแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีกอีกตำแหน่งเดียวนะส่วนนิวคาสเซิลนะอืมเพราะเขาเจอทีมเบานะนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเจอทีมเบานะครับอ่าอีกทีมนึงก็วูฟแฮมตันกับเอเวอร์ตันคู่นี้ก็น่าจะมันวูฟก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วแต่เอเวอร์ตันยังต้องการ แต้มเพื่อจะต้องการความอยู่รอดนะแล้วก็คู่ดึกเราเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์กับ Arsenal อย่างที่เราได้เห็นเห็นรู้ก็รู้กันอยู่นะครับเพราะนั้นก็ วันนี้ก็ตามเชียร์นะตามเชียร์ทีม แล้วก็ เมื่อวานนี้ก็เห็นภาพการซ้อมหลายๆอย่างแล้วนะครับแล้วก็ขาดนักเตะอย่างที่บอกครับทั้ง ชินเชนโก้ทั้งซาลิบาทั้งมาร์ตี้พวกนี้ปิดเทอมพักยาวหมดแล้วนะปิดเทอมยาวแล้วมีโอกาสเจออีกทีก็คือช่วงของ pre-season ไปเลยนะเมื่อวานนี้ช่วงของเรื่องของการต่อสัญญาอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับตามข่าวที่เราบอกให้ไปเมื่อวานนี้หมดแล้ววันนี้ก็คงจะมุ่งมั่น ทำสมาธิเกี่ยวกับการแข่งขันในวันนี้ที่เราจะต้องไปเยือนซิตี้กราวนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทำศึก ถือว่าสำคัญนะสำคัญทุกแมตช์นะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกต้องดูว่าพี่เมกต้าสามารถปลุกปลอบอารมณ์นักเตะปลุกปลอบจิตใจสภาพจิตใจของนักเตะ ได้ขนาดไหน ถ้าเทียบปอนต่อปอนเราเหนือกว่าครับแต่ถ้าเรื่องหัวจิตหัวใจตอนนี้ <laughs> ต้องบอกตามตรง ต้องบอกตามตรงว่า Nottingham Forest มีมากกว่าเพราะว่าเขาต้องการสามแต้มจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เชียร์กันสนุกแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ อีกสองแมตช์ก็จะจบฤดูกาลจะปิดฤดูกาลแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันทีว่ายังไงจะพอแค่นี้หรือจะไปต่อนะครับสำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะแล้วก็วันสุดท้าย วันอาทิตย์หน้านู้นก็จะมี meeting กันนะครับก็หวังว่าวันนี้น่าจะชนะก่อนเพื่อ meeting วันสุดท้ายในการเปิดบ้านเจอวูฟมันจะได้มีสีสันมีอะไรให้ลุ้นหน่อยนะครับแต่ว่าอย่าลืม ผลงานตอนนี้เรามาได้ยอดเยี่ยมแล้วฤดูที่แล้วฤดูก่อนนู้นอยู่ที่แปดฤดูที่แล้วขึ้นมาอยู่ที่ห้านะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่อันดับสองการันตีรองแชมป์แล้วนะครับเพราะนั้น มันก็เป็นผลงานที่ เกินคาดจริงๆสำหรับฤดูกาลนี้พูดง่ายคือเราเก่งที่เคยบอกเราเก่งก่อนเก่งก่อนเวลาไปสักปีหนึ่ง ถ้าปีนี้ ฤดูกาลหน้าเราสามารถเก็บนักเตะชุดนี้บางคนได้นะครับ และก็มีการเสริมทีมใหม่ขึ้นมาได้หลายคนไหนกูรูบอกเลยปีหน้า Arsenal น่ากลัวกว่าปีนี้อีกนะผมก็เชื่อมั่นเช่นนั้นเหมือนกันนะอ่ะปิดท้ายวันนี้อย่างที่สถิติครับ ในประวัติศาสตร์ของ Arsenal มีผู้รักษาประตูเพียงสามคนเท่านั้นที่ได้เล่นลงเป็นตัวจริง ครบทุกนัดในแต่ฤดูกาล เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าหก ครับเดวิดซีแมนเป็นผู้รักษาประตูของเราเล่นครบทั้งฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ปียุคไร้พ่ายนะครับเป็นเจนเลมันครับผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันก็ เป็นผู้ทำสถิตินี้ไว้ปี สองพัน สองพันห้า สองพันหก เยอรมันก็ยังอยู่นะครับเล่นจนครบเหมือนกันสามสิบแปดแต้มปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับวอเจเช็คนี่ครับที่ปัจจุบันไปอยู่กับ จูเวนตุส ก็เป็นนักเตะคนหนึ่งของ Arsenal ที่สร้างประวัติศาสตร์ในการที่เป็นผู้รักษาประตูเล่นครบทุกแมตช์เลยปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง และตอนนี้แอรอนแรมเดลครับเหลืออีกสองแมตช์เหลืออีกสองแมตช์ที่แอรอนแรมเดลจะเป็นผู้รักษาประตูคนที่สี่ในประวัติศาสตร์ของ Arsenal ที่จะสร้างสถิติเป็นผู้รักษาประตูที่ลงเล่นทุกนัด และเป็นตัวจริงทุกนัดตลอดฤดูกาลเพราะนั้นเหลืออีกสองแมตช์ครับก็มาเอาใจช่วยแอรอนแรมเดลให้ทำสถิตินี้ได้ในสองแมตช์ที่เหลือนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะมาพบกับพี่น้องทุกเช้าแบบนี้แหละแต่ยังไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง <laughs> นะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ด้วยผลงานที่ เรามารอลุ้นกันว่าจะสามารถที่จะกระชับช่องว่างต่อลมหายใจอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ